เขาเอากาแฟสดมาส่งครับ ตอนที่เขาเอามาส่งเขาโทรไปบอกผมเนี่ย ผมอยู่ ที่สวนเนี่ยนะ ส่งเร็วมาก นี่เป็นกาแฟสดที่สั่งมาเพื่อเอาไปใช้ในการ ออกร้านทำโรงทานครับ โรงทานกาแฟสด นี่ได้สั่งมามันสามกิโลมั้งโลละ สี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยนี่แหละ ดูดิรอบนี้จะได้ แบบไหน สั่งมาแบบคั่วเข้มนะ เป็นโรงทานกาแฟสด โอ้เขาให้อันนั้นร้านเข้ามาด้วย บัตรร้าน แต่เราให้ห้าดาวแน่นอน โอ้ นี่ครับห่อกาแฟสีดำ สวยมากเลยนะ ห่อมันสวย ดูดูสิ เป็นห่อสีดำคั่วเข้มกาแฟยี่ห้อนี้ก็ดีนะ เขาไม่ได้จ้างผมโฆษณานะ แต่ผมแนะนำว่า มันอร่อยดี ชงแล้ว หอมมาก แล้วก็รสชาติก็ดีมาก มาจาก ไม่รู้สิ ไม่เชียงใหม่ก็เชียงรายนี่แหละ แต่รอบนี้ร้านเขาส่งเร็วดีนะ ได้กี่ห่อนี่สามกิโล ห่อละครึ่งกิโลใช่ไหมน่าจะได้หกห่อครับประมาณนี้สอง สี่ แล้วก็โอ้หกจริงๆด้วยครับ ตอนไปออกร้านเปิดร้าน ขายดีมากนะ ก็ขายดีสิ มันของฟรีเนาะเราแจกให้กินฟรีนะครับ ภาพบรรยากาศโรงทาน ของไปออกงานมาเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ลงเลย มันไม่ว่าง เดี๋ยวมา ถ่ายคลิป กาแฟสดกันดีกว่า นี่ครับ สนใจสั่งซื้อมา ลองทานได้เลยครับ ในแอปส้ม อันนี้ไม่ได้โฆษณาช่วยเขาแต่ว่าเราใช้แล้วกินแล้ว อร่อยมาก ต้องแบบนี้เลย <laughs> แล้วเจอกันครับ คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ